การที่เราได้ตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพ ถือว่าเราได้พัฒนาตัวของเราขึ้นอีกระดับหนึ่ง เมื่อเรียนจบแล้วอย่าได้ลืม เมื่อเรียนจบแล้วก็เท่ากันกับว่าเราได้ต้นทุน หลังจากที่เรามีพลังจิตควบคุมจิตใจได้แล้ว มันก็จะเกิดธรรมะสามประการเกิดขึ้นมาในพลังจิตของเราที่ทำนั่นคือ ข้อที่หนึ่งการรับผิดชอบสูง ข้อที่สองการมีเหตุผล ข้อที่สามการมีเมตตาจิต สามอย่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้พลังจิตขึ้นมาแล้ว
มันเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อช่วยงานพระหลวงพ่อถึง18 ปี 18 ปีเต็มแล้ว ผมได้ตามหลวงพ่อขึ้นดอยได้ขึ้นดอยเป็นนักศึกษาเป็นพี่เลี้ยง ทำทุกอย่างครับกางเต้นก็ทำได้รับใช้หลวงพ่อโดยการเอาเก้าอี้ให้หลวงพ่อนั่งในยามที่หลวงพ่อเดินอยู่บนดอยนั้นเราก็จะต้องสังเกตอาการหลวงพ่อว่าหลวงพ่อรู้สึกเหนื่อยไหม จะให้หลวงพ่อนั่งยังไงได้เหมาะสมที่สุดให้ปลอดภัยที่สุด ได้ทำมาตลอด ระยะเวลา ได้ประมาณสัก10 กว่าปีครับ อ้าว สาขา2วัดพุทธบูชาดำเนินการได้เลย โอ้โหพอสิ้นเสียงนี้ฮะ น้ำหูน้ำตาแทบไหลเลยครับดีใจกันสุดๆมันเหลือแค่3 สัปดาห์เท่านั้นไปเคลียร์พื้นที่กันระดมช่วยกันเป็นศาลาคำเรียน2 ชั้นแต่ชั้นล่างเนี่ย เป็นเหมือนโกดังเก็บของของเต็มไปหมดแล้วครับเนื้อที่ 700-800 ตารางเมตรนั้นในภายในสัปดาห์เดียวทำเสร็จเรียบร้อยฮะ
หนังสือพระองค์พูดไว้ว่า วาจา
มาเรียนในรุ่นแรก 99 คนลูกหลวงพ่อก็ มีกล่าวสัมโมทนียกถา พูดถึงความดีใจที่มาเปิดสถาบันสำหรับให้คนได้เรียนสมาธิ
วันนี้ ก็ได้มาพบ วัดพุทธบูชา พิจารณาดูตั้งแต่ เมื่อยังไม่ได้มาวัดพุทธบูชาแล้ว ก็นั่งสมาธิใช้อาทิสมันกาย ออกมาเดินตรวจ จะเห็นว่า ในสถานที่นี้มีมิตร ที่ เรียกว่า friendship
หลวงพ่อสอนเรื่อง เมตตา กับ นักศึกษาทุกคน ซึ่งมีหลวงพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่ไม่มีที่ไหนหาได้แล้ว หลวงพ่อบอกใช่เธอ วันที่เขาทุบโบสถ์นะเขาถอนโบสถ์วันนั้นเธอต้องมาช่วยเขาด้วยนะผมก็รับปากครับหลวงพ่อครับจะย้ายพระประธานขึ้นบนศาลา 84 ปีผมก็ได้มาช่วยตามที่หลวงพ่อเรียก ภายในรุ่น 13 คณะกรรมการรุ่น 13 ปรึกษากันถึงความเป็นไปได้ในการสื่อสารกับหลวงพ่อข้ามทวีปจากแคนาดามาสู่ห้องเรียนในประเทศไทย เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยเป็นประมาณสัก 9 โมง 10 โมงเช้าทางนู้นอาจจะ 4 ทุ่ม 3 ทุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะรู้อยู่แล้วว่าหลวงพ่อท่านเมตตาสูงส่งท่านก็สำหรับลูกศิษย์ท่านก็มอบเวลามอบโอกาสให้เสมอ ทางรุ่น 13 เนี่ยก็เหมือนก็เช่นกันนะก็จุดประกายที่จะเอาเทปหลวงพ่อทั้งหมด มาเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เป็นทันสมัยขึ้นใช้เวลาอดทนมากฮะกว่าจะได้เสียงที่ฟังชัดเจนอยู่ขนาด มุ่งมั่นที่จะทำถวายหลวงพ่อและเพื่อประโยชน์สูงสุดของสถาบันสูงสุดของทุกๆคนที่ได้ศึกษาในรุ่นต่อๆไปและทุกวันนี้เราก็ได้ใช้อยู่ถึงทุกวันนี้ครับ มั่นใจเชื่อใจในหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง ผมก็ตั้งจิตในใจว่าก็จะช่วยงานหลวงพ่อเท่าที่จะช่วยได้ตลอดไป ช่วยหลวงพ่อขยายสาขาและก็สานเจตนารมณ์ของหลวงพ่อที่ต้องการให้คนมาเรียนสมาธิให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ขอเทิดทูนท่านปฏิบัติตามท่านตลอดไป